นับตั้งแต่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชประกาศอิสรภาพมิได้ขึ้นตรงต่อแผ่นดินหงสา กรุงศรีอยุธยาก็เป็นเอกราชนานต่อมานับร้อยปี แผ่นดินสงบร่มเย็นรุ่งเรืองยิ่งกว่าครั้งใด กรุงศรีอยุธยาได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งความมั่งคั่งงดงาม เมืองแห่งทอง จนล่วงเข้าสู่ปลายพุทธศักราช 2302 ข้าศึกจากอังวะกรีธาทัพหมายจะเข้ายึดกรุงศรีอยุธยา บ้านเมืองที่ร้างศึกมาเป็นเวลานาน ผู้คนต่างเสพติดความสุขสบาย ทหารแลไพร่พลอ่อนด้อยต่อการฝึกซ้อม หลงลืมยุทธวิธีการรบ ขุนหลวง ในพระที่นั่งสุริยาศอมรินทร์ผู้ครองแผ่นดินในเวลานั้น ทรงรับสั่งให้จัดพิธีบวงสรวงใหญ่ก่อนทำศึก ให้พระโหราจารย์เป็นผู้ทำพิธี ให้เหล่านางรำหลวงจัดชุดรำถวายทวยเทพ เพื่อขอพรจากเทพเทวดา ผู้ปกปักรักษาพระนคร ให้แผ่นดินรอดพ้นจากการรุกราน ทุกคนพร้อมใจกล่าวสัตย์สาบานต่อบรรพบุรุษ ว่าจะทำหน้าที่ของตน เพื่อปกปักรักษาแผ่นดินเกิดนี้ ด้วยชีวิต
ขออัญเชิญบทเพลงประจำสถาบัน 1 2 3 4 หนึ่ง สอง สาม สี่
สมบัติเหล่านี้ ถูกทยอยเก็บมาจากท้องพระคลัง เพื่อไว้เป็นทุน ให้กับคนที่มาฟื้นฟู มาสร้างบ้านเมือง ให้แก่คนรุ่นหลัง รับปากข้าได้หรือไม่ ว่าเจ้าจะดูแลทรัพย์สมบัติแห่งแผ่นดินทั้งหมดนี้ ด้วยหัวใจ และวิญญาณของเจ้า
ข้า นางอุบล ขอสาบานว่า ข้าจะดูแลทรัพย์สมบัติของแผ่นดินทั้งหมดนี้ ด้วยหัวใจ และวิญญาณทั้งหมดของข้า